เริ่มหว่านแล้วครับตอนนี้ นา บ้านจานนะครับนาบ้านจาน หว่านข้าวครับ จ้างคนหว่านครับวันนี้ นาบ้านจานครับ คนหว่านก็เป็นทีมนะครับเป็นทีม มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดนะครับแปดคนนะครับ แปดคน อัตราการ ค่าแรงก็ไร่ละหนึ่งร้อยบาทครับ ย้อนสอนนิดย้อนย้อนแสงนิดนึงครับ ปีนี้ก็หว่านข้าวพันธุ์กขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เป็นข้าวเจ้า กขหนึ่งศูนย์ห้าครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากสหกรณ์การเกษตรพุทธิสงฆ์ครับ แต่เช้าเลยครับวันนี้ นี่รถก็มารอไถพร้อมเลยครับรถ รถไถก็มารอด้วยนะครับวันนี้ ผ่านเสร็จก็ไถเลยครับ การไถก็ใช้กันแบบปั่นนะครับ อัตราการไถก็ไร่ละสองร้อยสามสิบบาทครับแบบปั่น กันเองครับคันนี้ครับใช้บริการแก ทุกปีครับ พอหว่านไปถึงปลายนาก็ก็จะ หว่านกลับมาอีกนะครับ ใช้เครื่องพ่นนะครับวันนี้ เครื่องพ่นนะครับสมัยก่อนก็ใช้การหว่านมือ ตอนนี้ก็ใช้เครื่องพ่นนะครับ พอหว่านเสร็จก็ ไถตามเลยครับ ใช้แบบ การปั่นนะครับ รถปั่นครับ พี่ปราสาทครับ อีสานบ้านเราเองครับมือปืน มา
มือมือสอบไปกลางเตียงไปเด้อแต่เดี๋ยวว่าบอก กลางเตียงนี่ยังล่ะ ที่บ้านมันไม่ใส่มันเนี่ย เฮ้ยที่ว่าไม่ไม่ให้ใส่พันดานที่ว่า ไม่หลับเมื่อกี้เนี่ยฮะหิวเขาหิวเขาแล้วกินเขาเนี่ย ยังมากินเนี่ยของพี่กินตลอด หายหาย
อืม
นี่ได้ได้อยู่น้ำกัน พอดีแล้วนี่พอดีแล้ว
นี่จะเริ่มหว่านอีก หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งนานะครับ มีติดกันครับ แบ่งเป็นสองล็อก เพราะว่าเวลาน้ำมันไหลมานะครับมันจะมาลง บ่อตรงนี้หมดเลยครับนี่บ่อปลา ข้างบนจะจะแห้งก็เลยทำคันนากั้นเอาไว้ครับคันนาคันนี้นะครับ เป็นการเข้ามุมครับเข้ามุมถอยหลังเข้ามุมครับ รถไถเล็กครับ พี่น้องมาไถให้กันครับ อัตราแกก็เอาไม่เยอะครับสองร้อยสามสิบบาทครับแบบปั่นครับ เออ ฝั่งนี้ครับ ก็ คอยดูผลผลิตนะครับว่าจะงอกหรือเปล่าครับ ถ้าฝนไม่เทลงมา เย็นนี้นะครับ อากาศ ปลอดโปร่งสักสองสามวันนะครับให้หญ้าตายนี่ก็จะงอกดีมากเลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปครับ อีสาน บ้านจานซิตี้ครับผม